สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปรัฐบาลครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง กันยายนครับ ก็จะมาเริ่มจากสูตร หลักสิบล่างครับหลักสิบล่างงวดที่ผ่านมานั้นไม่เข้า ก็หลุดมาหลายงวดติดครับแต่ก็คำนวณให้ต่อครับ เพราะว่างวดนี้คำนวณได้ เก้าศูนย์สาม งวดที่ผ่านมานั้น ให้เจ็ดแปดหนึ่ง ก็เลขก็ไม่มาเลยครับข้างล่าง มาได้แค่เลขแปด หลักหลักร้อยบนอย่างเดียว สำหรับสูตรสองตัวล่างครับสูตรหลักสิบ ก็ชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านได้ครับ งวดนี้ได้เก้าศูนย์สาม ต่อไปครับก็จะเป็น สูตรล่างเหมือนกันครับ ก็จะเป็นในสูตรนี้ครับ เลข ชุดวินครับสองตัวล่าง อันนี้ก็คือสูตรเดิมครับสูตรเดิมนี่ งวดที่ผ่านมาก็หลุด อันนี้ก็คืองวดใหม่แต่ว่า ผมปรับตัวเลขให้ใหม่จะอยู่ฝั่งนี้ครับเป็นชุด อันนี้เป็นชุดหนึ่งอันนี้เป็นชุดสอง ให้ให้ท่านดูชุดสองครับ ผมว่าตัวเลข จะดูดีกว่าฝั่งนี้ ให้เปรียบเทียบดูได้ครับ สำหรับงวดที่ออกแปดห้าสองห้าศูนย์ตรงนี้ครับ เลขหกตัวเหมือนกันก็มีห้าศูนย์ ก็ได้แปดหลักร้อยมาด้วยได้เลขห้า งวดที่สองครับ ที่ออกแปดหกห้าหกสามตรงนี้ก็มีหกห้าแล้วก็หกสามผมว่า ให้จับตาดูสูตรสองฝั่งนี้ครับ แล้วก็เอาเลขสองฝั่งนี้มาชนกันดู วันนี้ตัวที่ชนกันก็จะมีศูนย์ มีแปดเจ็ดมีหกมีห้านี่ครับเลขฝั่งนี้มา ห้าศูนย์ ฝั่งนี้มาหกสาม อันนี้ก็คืองวดใหม่ครับงวดวันที่หนึ่งทับเก้าสำหรับชุดวินสองตัวล่าง ก็จะได้สองสามเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ถ้าสูตรนี้เดินดีครับงวดนี้จะต้องมีสองตัวล่างอยู่ใน ชุดที่สองฝั่งนี้ครับ ก็แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับ ชุดวินครับ ถ้าให้เน้นเน้นฝั่งนี้ครับ อันนี้คือปรับสูตรใหม่ อันนี้คือสูตรเดิม ต่อไปครับก็จะเป็น สูตร สองตัวล่างเหมือนกันก็คือสูตรนี้งวดที่ผ่านมานั้น ผมเน้นให้เจ็ด เจ็ดไม่มา งวดนี้ก็ชน ที่เลขเจ็ดเหมือนเดิมก็จับคู่ให้แค่นี้ครับ สำหรับสูตรสองตัวล่าง งวดที่หนึ่งทับเก้าเหมือนกัน งวดที่ผ่านมาสามตัวนี่ได้แปดเจ็ดหก เพราะเลขออกไว้ที่แปดหกห้า เสียดายครับตรงนี้ก็แปดชนอีกแล้วก็เจ็ดก็มาชนตรงนี้ ผมว่ายังไงงวดนี้ ต้องมีแปดครับ ไม่แน่ครับสองตัวนี้อาจจะออกเจ็ดแปดหรือแปดแปดก็ได้ งวดที่แล้วเจ็ดไม่มางวดนี้ต้องมาครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นสูตร สูตรนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสองตัวล่างครับ เหมือนกัน งวดที่ผ่านมานะนี่ครับ ก็มีมีห้ามีมีเลขอยู่ที่ผมคัดออกมาเหลือสี่ตัว ก็จะมีหนึ่งสองห้าหก หนึ่งสองห้าหกเดี๋ยวมาดูสูตร สองตัวล่างครับ หนึ่งสองห้าหกที่ผมดึงออกมาเหลือสี่ตัว นี่ครับผมจะดึงออกมาให้เหลือสี่ตัวสี่ตัวฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นชุดล่างเหมือนกัน มีหนึ่งสองห้าหกถ้ามาเปรียบเทียบกับสูตรนี้ ก็จะมีสองกับหก ตรงนี้ก็มีสอง ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ สำหรับเลขล่างครับ ต่อไปครับเป็นเลขวิ่ง เลขวิ่ง สูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เลขหก งวดนี้ได้สามกับสี่ อันนี้เป็นชุดวินข้างบนครับ สองตัวนี้คือเลขวิ่ง ตัวนี้เป็นชุดชุดวิน ต่อไปครับ ก็จะเป็นในสูตรนี้ครับ เอ็ม หก สูตร เอ็ม หก เดี๋ยวมันลุ้นกัน งวดนี้ครับว่าจะมาอีกหรือว่าจะหลุดไปเลย สำหรับ เอ็ม หก งวดที่ผ่านมาเลขมาเข้าฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไม่ไม่รู้ว่างวดนี้จะมาฝั่งนี้ เลข ชุดกลางหรือว่าจะมาชุด ประจำของเราชุดเดิมของเรา ก็แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับ เอ็ม หก แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่คำนวณขึ้นมาใหม่ก็คือ นี่ครับ ชุดสามตัวบนสองตัวบนสูตรนี้ เดี๋ยวมาลุ้นสูตรนี้ครับว่าจะมาหรือเปล่า ต่อไปครับก็จะเป็นสูตร สูตรสูตรนี้เป็นสูตรตัด สูตรคัดสองตัวบนครับ ก็ งวดที่ผ่านมาก็ได้แค่นี้เองครับ เลขสี่ตัวให้ศูนย์กับเจ็ด เจ็ดไม่มาศูนย์ไม่มา งวดนี้ ให้เจ็ดกับสอง เลขสี่ตัวก็มีเจ็ดสองสี่เก้า แล้วก็สูตรนี้ครับ สูตรร้อยมาลัย อันนี้เป็นการคำนวณขึ้นมาใหม่ ให้ดูเลขวิ่งไว้ครับสูตรร้อยมาลัยสูตรนี้ ให้ดูเลขวิ่งครับ แล้วก็สูตร สถิติครับ ออกวันที่หนึ่งทับเก้าครับก็คือสูตรนี้ มาดูว่าสูตรสถิติ จะมาไหมงวดนี้ นี่ครับ สำหรับงวด หนึ่งทับเก้าครับ หนึ่งทับเก้า ทับ หกแปด นี่ครับเลขสองฝั่งนี้ ให้ดูเลขที่ผมตีกรอบไว้ให้สองฝั่งเลยครับถ้ามาเขาก็จะมาคู่กัน ต่อไปครับ ก็จะเป็นในสูตร สูตรนี้ครับ เป็นการนำสองสูตร เพื่อมาตัดหา หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับเอาสองสูตรนี้มาตัดครับ นี่ครับ สำหรับสูตรนี้สูตรที่หนึ่ง จะคาดเอาหลักร้อย แล้วก็สิบหน่วยก็จะมีอยู่ สี่ตัวหลักร้อยมีสามตัว ผมว่าสูตรนี้ก็เดินดีอยู่ครับ เพราะว่าดึงออกมาจากหลายๆสูตรที่ว่า ใช้ตัวเด่นๆออกมาคือดึงดึงสองสูตรนี้ออกมาครับ สูตรนี้ฉะนั้นหลักร้อย งวดแรกนี่สามห้าศูนย์ก็สามมาครับแต่ว่าเลขสี่ตัวข้างล่างแถวข้างล่างนี่ครับ ข้างบนจะเป็นหลักร้อย สิบหน่วยจะอยู่เลขสี่ตัวนี่ครับ สำหรับสูตรนี้ แล้วก็เอาสูตรนี้ครับ ดึงสูตรนี้ เอามาตัดกับสูตรนี้อีกทีหนึ่งนี่ครับจะได้เป็นชุดแบบนี้ สำหรับสูตรสองสูตรนี้ครับ สูตรนี้ ให้ดูเลขที่ตีกรอบครับให้ดูเลขสองตัวตรงนี้จะเป็นหลักร้อย ผมจึงดึงออกมาหลักร้อยเพื่อมาชนกับสูตรนี้ งวดนี้ หลักร้อยงวดนี้มีเจ็ดเก้าสี่ตรงนี้มีเก้ากับศูนย์ เพราะว่าเลขสองตัวตรงนี้จะมาหลักร้อยตลอดให้ท่านสังเกตดูครับ แถวตรงนี้ สูตรนี้จะคล้ายๆกับสูตร เอ็ม หก แต่ว่าไม่มีฝั่งนี้ จะมีเลขแค่เจ็ดตัว แล้วเลขสองตัวตรงนี้ครับจะเป็นหลักร้อยด้วย นี่ครับมาทุกงวดเลย ตรงนี้สามสอง ก็สามมาหลักร้อยก็คือสามสองสี่ ตรงนี้คือหลักสิบ ตรงนี้คือหลักหน่วย พอจับคู่สองสูตรชนกันครับ งวดแรกนี่ได้แค่สองชุด งวดที่สองได้สี่ชุด เพราะว่าหลักสิบชนกันสองตัว งวดถัดมาครับหลักสิบชนตัวเดียวก็คือเลขหก เพราะว่ามันชนกับสูตรนี้ นี่ครับ หลักสิบล่างมีหกห้าเจ็ดศูนย์ สี่ตัวนี้มาทั้งทั้งสิบทั้งหน่วย จากนั้นหลักสิบ ก็จะมีห้าหกสอง ก็มีห้ากับหกอย่างเดียว เห็นไหมครับ ก็จะได้แปดห้าห้ากับแปดหกห้าเพราะว่าหลักสิบมีสองตัวแต่หลักหน่วยชนเลขตัวเดียวก็คือเลขห้า เพราะว่ามีห้า เพราะว่าหลักหน่วยสูตรนี้ ใช้เลขสองกับเลขห้าครับ สองตัวนี้จะเป็นหลักหน่วย นี่ครับหลักร้อยคือคือห้ากับแปดหลัก หน่วยจะมีสองกับห้านี่ครับที่ผมชี้ลูกศรให้สองตัวนี้ ส่วนหลักสิบ ให้เอาเลขที่ผมนี่ครับ ตีเส้นไว้ให้ก็คือตัวนี้ครับ เอาเลขสองแถวตรงนี้ บวกกันครับท่านลองบวกดูได้ เลขสองแถวนี้ นี่ครับสี่ห้าหนึ่งเก้า แปดสอง ตรงนี้ได้เก้าศูนย์สองนี่ครับ หลักสิบเก้าศูนย์สอง ก็มาสองสี่ งวดที่สอง หกเก้าสามสามศูนย์สอง ท่านลองบวกดูครับ ตรงนี้หกเก้าได้ห้าครับห้าหกสองนี่ครับห้าหกสอง ก็มาหลักสิบทั้งหลักสิบหลักหน่วย งวดที่ออกแปดหกห้าตรงนี้ครับ เอาเอาแถวตรงนี้ครับบวกกัน นี่ครับเลขสองชุดนี้สองแถวนี้ ที่ผมชี้ลูกศรให้ตรงนี้ ตรงนี้ได้ห้า ได้หกได้สอง นี่ครับหลักสิบห้าหกสองก็มาทั้งทั้งหกทั้งห้างวดที่ผ่านมาออกหกห้า แล้วหลักหน่วยก็คือสองกับห้า งวดนี้ หลักสิบก็จะเป็นเจ็ด แปดสองนี่ครับผมดึงมาให้คือเจ็ดแปดสอง หลักร้อยเป็นเลขเก้าชนเลขตัวเดียวครับ เก้าตัวเดียว ส่วนหลักสิบชนกันสองตัวคือเจ็ดกับแปด แล้วก็ หลักสิบ ชนเลขเออหลักหน่วยชนตัวเดียวครับงวดนี้ชนที่เลขแปด ถ้าเทียบกับสูตรนี้ เพราะว่าสูตรนี้จะมีสิบหน่วยอยู่ในตัว ก็จะได้เจ็ดหกแปดหนึ่งส่วนหลักสิบ มีเจ็ดกับแปด แล้วถ้าหลักหน่วยสูตรนี้ได้แปดกับเก้า ตรงนี้มีเลขแปดตัวเดียวครับ มีแปดตัวเดียว มีแปดตัวเดียวก็จะได้ประมาณ เก้าเจ็ดแปดกับเก้าแปดแปดสองชุด แต่ผมเพิ่มให้มาเป็น เป็นแปดกับเก้ากันนะครับ ก็จะได้สองชุดนี้ก็จะได้เก้าเจ็ดแปด ตรงนี้ครับ แล้วก็เก้าแปดแปดตรงนี้ ก็จะได้สองชุดเหมือนกับงวดที่ผ่านมา แต่กันเลขเก้าไว้อีกตัวนึงครับ นี่ครับคือสรุปสูตรสุดท้ายครับสองสูตร ก็แคปหน้าจอไว้ครับ เผื่อมาครับสำหรับสูตรสูตรนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ